สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะเมื่อนี้เกิดปาฏิหาริย์คือว่างูขึ้นมาหาปู่ค่ะ สิเป็นปาฏิหาริย์งูขึ้นหาปู่งูอีหลีเด้อค่ะโตเป็นๆค่ะในคลิปนี้ก็
งูเขียวเขียวยงพู้นแหล้ว
สิฟังจากปากปู่นะคะเนาะเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
อืม
กดติดตามกด subscribe ทางช่องในเด้อค่ะงูเขียวเงาเงาๆหรือเปล่าคะปู่
อืมอืมเขียวยงพู้นแหล้วเขียวเหลี่ยมพู้นแหล้ว
ว้า งูแท้ๆงูอีหลี
ว้ายเหลี่ยมพับๆพู้นแหล้ว
ค่ะก่อนอื่นก็กราบนมัสการปู่นะคะ
อืมคลิปใหม่หน่อยเนาะ
อ่าเพื่อให้ เอฟ ซี เพิ่นฟัง
อืมอืม
กระทัดรัดขึ้น
เออชัดเจนเนาะ
ค่ะไลฟ์สดยาวไปเพิ่นว่าก็เอาคลิปสั้นให้เอฟซี
คือ <coughs> ปู่อยู่ในห้องก็เลยสิไปเข้าห้องน้ำนะสิไปเข้าห้องน้ำแล้วบัดนี้ก็เลยเข้าห้องน้ำเสร็จก็เลยกลับเข้ามานะตอนออกไปก็เบิ่งอยู่ได้บ่เห็นนะแต่ตอนเข้ามามายกคอขึ้นนี่เลยนะบ่แม่นอยู่ซื่อๆเด้เพิ่นยกคอขึ้นพร้อมเด้ยกคอขึ้นจังซี่นะยกคอขึ้น อืมหมายว่า
งูใหญ่
เพิ่นก็ปู่ก็จนว่าเอ้าปู่ขึ้นมาหาตัวนี้ว่าซั่น
ครับ
ปู่ขึ้นมาหาตัวนี้เพราะว่าเพิ่นก็อยู่นี่สององค์อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะเอ้าปู่ขึ้นมาจังซี่กันบ่ฮ้อนบ่ลงไปน้ำเด้อปู่ปู่ว่านะ
ครับผม โอ้ชูคอเลยเหรอครับปู่
เออชูคอเลยนะยกคอขึ้นเลยนะยกคอเขียว
เมื่อสิบนาทีที่แล้วนี่นะครับปู่
เหลี่ยมมงเลยนะ
ครับ
เออ
อืม
ให้ว่าตั้งแต่ปู่มาบวชอยู่นี่
ครับ
บ่เคยเห็นงูเข้าตารางจังซี่จักเที่ย
งู
นี่
อืม
โตเป็นเป็น
เป็นครั้งแรกนะ
งูอีหลีนี่บ่ปู่
งูตัวสดๆนี่แหล้ว
ไม่ได้ฝันเลยนะปู่เนาะ
บ่ได้ฝันเลยนะเรื่องจริงเลยนะ
ครับ
แล้วก็บ่แม่นอยู่ซื่อๆแล้วเพิ่นยกคอขึ้นมาใส่ปู่พร้อมหันมาใส่ทั้งปู่พญานาคพร้อมเด้
เออ
เพิ่นหันมาพี่พร้อมเด้ยกคอแม่นเพิ่นอยู่หม้องกปออยู่น่ะเพิ่นก็ยกคอขึ้นมายกสูงเด้
หันมาโอ้ ครับครับ เหมือนมาคารวะอย่างนี้หรือเปล่าปู่
หันมาทางพี่พร้อมเลยปู่ก็เลยว่าโอ้ยปู่ขึ้นมาตัวนี่ซั่นดอกปู่ว่านะ
ครับ
อืม
เหมือนเหมือนมาคารวะหรือเปล่าหรือมาเหมือน
ก็คล้ายๆเพิ่นคือองค์เพิ่นอยู่นี่แล้วนะ
อ่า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 ครับ
แล้วเพิ่นก็มาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นนะ
ครับ
เอาเห็นบ่แอนั่นน่ะ
เออ
ปู่ก็ยังบอกอยู่ฮอดฮอดฮอดงวดที่ออกอยู่แอสิบเจ็ดกับห้านี่
ครับ
ก็เพิ่นก็แสดงอิทธิฤทธิ์จังซี่ผู้เห็นนี่จะชอบเป็นจังซั่นนะ
อืม ครับ
อืม
แล้วทีนี้ออกไปจากแอร์แอร์ปุ๊บหายไปเลยนะครับปู่
เออเพิ่นกลายไปทางหลังนี่
ครับปู่ก็เดินตามนะ
ว่าจะไปวิทย์ว่าจะไปวิทย์แอร์ปั๊บหายไปทางตาเลย
ปู่ก็เดินตามดูเลย
แบบที่ว่าในตาปู่จ้องอยู่เนี่ย
เออ
หายไปกับตาเลยเนี่ยปู่ก็
ทั้งที่เป็นคอนกรีตนะปู่เนาะ
มีแต่คนกรีดแล้วปู่ก็ยึดหัวสิแตกอะนะปู่จนว่าปู่ก็ฮู้อยู่แล้วว่าปู่มาหาน่ะฮู้แล้ว
เออ ครับครับ
ฮู้แต่ว่าโอ้ยปู่มาหาตัวนี้โชคโชคเด้อปู่นั่นนะ
ครับ
ตอนเห็นที่แรกนะ
ครับผม
นั่นล่ะ
โอ้ถือว่าโชคดีนะปู่เนาะ
ปู่ก็ว่าโชคนั่นแหล้วปู่ว่าก็สิบ่แม่นอันนี้บ่เพิ่นมาถวายนี่บ่ซั่นเด้สิบ่แม่นใบนี่บ่ซั่นเด้
ครับ ครับ เออ
คันแม่นเป็นโชคอีหลีนะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นแต่พัด ปู่อยู่นี่ปู่ก็เคยบ่เคยซื้อได้จักเที่ยเด้
โอ
แล้วก็บ่เคยมีคนมาถวายปู่พร้อมนะ
้ ครับ
ปู่ก็บอกว่าปู่ซื้อเอาบ่ได้จักเที่ยนะ
อ๋อมีมีมีคนมาถวายลอตเตอรี่ปู่
ปู่ แอมมินแอมมิน
อ๋อครับผม
แอมมิน
โอ
แอมมินมาถวายปู่ถ้าเที่ยมันแม่นถ้าเที่ยปู่มีรถขี่ว่าซั่น
้ ครับ อืมตัวไหนครับปู่
ตัวอ่าตัวผู้เน้นบ่นี่นี่ตัวนี้
ครับตัวตัวลอตลอตเตอรี่ปู่อะครับผม
นี่นี่สองแปดสี่นี่
สองแปดสี่
เออ
โอ้
ตัวเพิ่นมาถวาย
ครับ
ปู่ว่าปู่เอาดิบ่เอาปู่ซื้อบ่ได้หรอกบ่เป็นหยังปู่คือเอามาถวายปู่คันมันแม่นแล้วอ่าถ้ามันถูกแล้วผมสิไปขึ้นเงินให้ปู่เองว่าซั่น
ครับ อืม โอ
บ่ให้ปู่จับปู่บายยากว่าซั่นแต่ว่าต้องเอามาฝากไว้กุดปู่น่ะแต่ว่าปู่ยังเห็นบ่ยังขนคิงลูกเลยบ่พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ
้ ครับ ครับ โอ
เห็นบ่ขนคิงปู่ลูกเห็นบ่
้ ครับ
นั่นล่ะขนหัวพร้อมนะ
เออสองแปดสี่นะปู่เนาะ
<laughs> เออนี่ล่ะเว้าเรื่องนี้ขึ้นมาจะเป็นล้วนนะ
ครับแล้วที่งูมานี่ปู่จะตีเป็นแบบไหนหรือว่าเลขเราเข้าแล้ว
เข้าแล้วได้แล้วบ่ต้องตีหลายเออ
ไม่ ไม่ต้องตีตัวเลขเลยนะปู่เนาะ เออ
อ่าตั้งแต่ปู่บ่เห็นเพิ่นอยู่ในนี่ปู่เห็นอยู่ทางข้างๆหมู่นั่นปู่ว่าโศกๆจังซี่เอ้ปู่ก็เข้าเลย
ครับโอ้
บัดนี้ปู่ก็ได้มาเฮ็ดตารางกระเบียงกันจากล่างมาแต่ไสเพิ่นโอนมาให้บัดนี้ได้เพชรได้นี่มันหลายแสนเลยเนี่ย
ครับ แต่รอบนี้แต่รอบนี้เนี่ยเข้ามาข้างในเลยนะครับปู่เนาะ
เออเออ
ครับก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆนะครับเนาะ
อืมอืมอืม
ผมเพิ่งได้ยินนะครับงูเขียวชูคอผม
อืม
นึกว่าจะเป็นแต่เฉพาะงูเห่า
เขียวเหลี่ยมพร้อมนี่
อืม
เขียวหยุ่งเขียวงามพร้อมเขียวเหลี่ยมพร้อม
โอ้
อืม
จะไม่ได้จองป้ายแดงแล้วครับปู่งวดนี้จะไม่ได้จองป้ายแดงแล้วครับปู่
ฮะ โอ้ปู่ก็บ่ทันได้อันนั่นดอกแล้วแต่คือเพิ่นนั่นปู่ก็ประกาศไปแล้วนะ
เออ
แล้วบัดนี้แล้วแต่ดวงผู้ใด
เออ
แล้วแต่บุญไผเนาะ
ครับผม
อันนี้มันเป็นบุญไผมันได้เฮ็ดได้สร้างไว้เนาะ
ครับ
คันผู้ใดได้เฮ็ดได้สร้างไว้ก็สิได้รับเนาะ
อืม
คันปู่เน้นไปผู้จังนึงก็ว่าอ่าปู่เว้าเว้าเว้าหลายแต่คันว่าเว้าหลายก็สี่โมงแลงมาเพิ่นเข้าสามตัวอยู่ดิเนาะอันนี้ปู่ก็บ่บ่เว้าไปอีกละ
ครับผม
อ่าแล้วแต่บุญไผเนาะ
ครับ
เอาแต่บุญไผมันผู้ใดเสียปู่ก็สิได้นำปู่ดอกติ
ครับ
เนาะ
ครับผม
อืม
กองโจโก้เลยนะปู่
กันนี่ล่ะคันแม่นคันเข้าตัวนี้อีหลีก็เขาเจ้าก็สิมาไปขึ้นเงินให้ปู่ก็สิรู้อยู่ดอกว่าใบหนึ่งมันก็สิจักล้านแม่นบ่ล่ะ
สองแปดสี่
เออ
ใช่ไหมครับปู่
แม่นตัวเพิ่นนี่สองแปดสี่นี่เพิ่นเอามาถวายปู่
อ๋อ ครับเออแบบที่เน้นๆเลยปู่เน้นตัวไหนเป็นพิเศษครับผม
ต้องให้รอมื้อสุดท้ายเพิ่นจะมาเน้น
รอวันสุดท้ายนะครับเนาะ
อืมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปู่นี่ดีใจดีใจวันเลยคือเข้าแล้ว
อืม
<laughs> เข้าแล้ววันเลยคือว่ามีหันละหนึ่งเขาโอปอเอาใส่กองแล้วกันบ่มันใส่แต่กองยัดนวดฟ้านั่นน่ะ
นะครับผม เออ
คือได้สองกองจังบ่ได้สามเดี๋ยวว่านั้นบ่ได้แท้ทั้งบนทั้งล่างเห็นบ่
อืม ครับผม
ทั้งสามตัวเออ
คือปู่ดีใจ
หวดแมนหวดนี้แฮงอัศจรรย์หลายบัดนี้
เออ
เพิ่นเข้ามาฮอดตารางบัดนี้
โอ้ไม่ได้ฝันนี่คือเรื่องจริงเลยนะครับ
บ่ได้ฝันเลยเรื่องจริงเลยบัดนี้เออแต่ปู่ลงคลิปนี้ไปลงคลิปนี้ไปนี่คลิปที่เขานี่ปู่บอกนี่
อ่ะ ครับ
ลงคลิปนี้ไปก็ คือปู่ก็ฝันเห็นป่าเขา
อ่า
ปู่ก็เลยว่ามั่นใจว่าเขาแล้ว
ครับ
อืมเขาแล้ว
แล้ว
เขาแล้ว
มาเจอปาฏิหาริย์งูอีกเนาะปู่เนาะ
อืมนี่ล่ะ
โอ้
อืม
นี่นะครับผม
เขาแล้วผู้ว่า
อืม
เพิ่นมาให้โชคเนาะปู่เนาะ
คลิปนี้ล่ะ อืม
ครับสองแปดสี่นี่ก็คือว่ามีคนมาถวาย
อืม
มีแอดมินมาถวาย
อืม
ลอตเตอรี่ให้ปู่
แม่นผู้ว่าผู้เอาบ่ได้ผู้ว่าซื้อผู้บ่เอาซั่นดอกเพิ่นว่า
สองแปดสี่ ครับ
บ่แม่นให้ปู่เก็บไว้ก่อนซื่อๆนะ
อืม
นี่ล่ะพอแต่มาเก็บลอตเตอรี่ไว้ปู่ก็แปลกเนี่ยว่าเพิ่นเขามาหาเลยนะ
ครับ
นี่ล่ะ
เออเกิดเหตุการณ์แปลกๆเลยนะปู่เนาะ
เออเกิดเหตุการณ์แปลกๆนะ
ว่า
อืม
งูเนี่ยเข้ามาหาปู่เลยมาชูคอเลยอะปู่สูงสูงไหมครับผมสูงไหมครับ
ชูคอเลยยกคอขึ้นเลยบ่แม่นหมอบเด้ยกคอขึ้นโพโบจังซี่
เออ โอ้
เออว้ายกันมันเป็นงูเห่าหยังปู่ก็แล่นโลดแล้ว <laughs> นี่เป็นงูเขียวปู่ก็เลยว่าโอ้ยโชคโชคปู่มานะ
แต่ว่าเขียวเลยนะครับปู่
งู
โอ้ยเขียวเหลี่ยมพร้อมพู้นแล้ว
มีพิษบ่ปู่
เออเกล็ดเหลี่ยมม่งม่งพู้นแล้วคือจังอยู่หน้าต้นขามปู่พู้นแล้ว
ครับ
เห็นบ่อยู่หน้าต้นขามน่ะ
ปู่ปู่พญานาค
เออปู่อันอันศรีสุโธน่ะ
ครับ
เออจังซั่นแล้ว
สีนั้นเลยครับปู่
เออขี่จังซั่นเลยแล้ว
โอ้แล้วทีนี้หายไปต่อหน้าต่อตานี่แหละครับ
เออตอนบอกเพิ่นว่าออกไปทางนอกอะนะ
ครับ
ก็เลยเพิ่นว่าบ่เลยบอกเพิ่นว่าไปอยู่น้ำพุ่นนะ
ครับ
ก็เลยออกไปบัวถ้ามันออกไปวิทย์แอร์ปั๊บก็หายเลย
อืม แสดงว่าปู่มาแสดงปาฏิหาริย์
แม่น
ให้ปู่ได้เห็นนะครับเนาะ
ให้ได้เห็น
บ้านเลขที่บ่มีบ่ปู่
ฮะ
บ้านเลขที่กุฏิบ่มีบ่
บ่มีบ่มีบ่มี
มีแต่หนึ่ง
มีแต่บ้านเลขที่วัด
หนึ่งแปดห้า
บ้านเลขที่วัดตัวใดค่ะ
หนึ่งแปดห้าแล้วก็มันมีอีกตัวนึงมีสองสองบ้านเลขที่
โอ
แต่ตัวห้นึ่งนี่พูดจำบ่ได้จะมีคล้ายๆว่าหนึ่งหกไปจังซี่ล่ะหกหนึ่งไปจังซี่ล่ะ
ครับ อืม
ก็ที่มีอยู่นี่ล่ะเด้ล่ะนี่เด้ห้าหกหนึ่งมีล่ะเด้ล่ะ
ครับ
ผู้จำได้ทางท้ายว่ามันหกหนึ่งหรือหนึ่งหกนี่ล่ะมันมีสองบ้านเลขที่นะแต่ว่าตัวหนึ่งนี่เป็นตัวอันนี้ล่ะเป็นตัวอันหนึ่งหนึ่งแปดห้าหรือหนึ่งห้าแปดนี่ล่ะ
อืม ครับ ครับ
ผู้จำบ่ผิดนะ
แต่ว่าถ้าเกิดงูเข้ามาในกุฏิขนาดนี้แล้ว ยังไงเข้าใช่ไหมปู่
โชคโชคเป็นโชค
แล้ว
โชคไง
ครับ แล้วก็จะมาย้ำอีกทีนึงนะปู่เนาะว่าปู่จะเน้นตัวไหนใช่ไหมครับ
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่นตรงมันนี่ย้ำอยู่
อ่า ครับ
แต่ว่านี่คือเรื่องเหตุการณ์จังแปลกๆนี่คือเพิ่นมาถวายนี่
ครับ
ตัวนี้ผู้บอกไว้ตัวนี้
สองแปดสี่
แม่นตัวเพิ่นมาถวายนี่นี่
แล้วงูเข้ามาเลย
แม่นงูเขามามื้อนี้
โอ
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นมาถวายเมื่อวานนี่เด้
้ ครับ
เพิ่นมาเมื่อวานนี่เด้
อืม
แต่ว่างูเขามามื้อนี้เพิ่นมาถวายปู่เมื่อวาน
ครับ
ใบนั้นผู้ว่าโอ้ยบ่เอาบ่เอานะผู้ว่าผู้ว่าอันผู้ซื้อบ่ได้นะไม่เป็นไรปู่เก็บไว้เดี๋ยวถ้ามันถูกผมจะไปขึ้นเงินให้เองว่าซั่น
ครับ
สองแปดสี่
ผมจะไปรับเงินให้เองว่าซั่นเพิ่นบอกนะให้ปู่เก็บไว้เฉยๆว่าซั่น
ครับ
เพิ่นแบบที่ว่าอยากเอาเคล็ดนะของเพิ่นก็มีคือกันนะเพิ่นแบบว่าเอาเป็นเคล็ดไว้คือเอาไว้ในวัดจังซี่นะให้เลขเขาเลขหยังนะให้มีโชคื
อืม ครับผม อ ม
นี่ล่ะก็เลยเป็นเหตุการณ์ขึ้นแปลกๆนี่ล่ะ
ครับ งูเข้ากุฏิเลย
แม่น โตเป็นเป็นโตสดๆเลย
โอ้ อ๋อถ้าเป็นงูเห่านี่วิ่งเลยใช่ไหมครับปู่
โอ้ยบ่ว่าแล้วเออแต่ว่าก็ก็สิกราบเพิ่นอยู่ดอกก็สินั่นขอนั่นเพิ่นดอกว่าต้องเป็นโชคนะนะ
ครับ ครับ
เบิ่งเนาะผู้ก็เห็นจังซี่ก็ก็เหตุการณ์ผู้ฟังความจริงสิเนาะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะหลังจากถวายลอตเตอรี่สองแปดสี่งูขึ้นมาหา
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับปู่เนาะก็พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลสอบจังตามเด้อแนวทางมีเขามีรถโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะ
อืมอาเจริญพร